Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่อง bao chon คนเกษตรอยู่นะครับก่อนจะรับชมคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ bao chon ได้อัปเดตลงในแต่ละครั้งนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับแจ้งเตือนชาวไร่อ้อยระวังหญ้าแม่มดทำลายอ้อยหากพบในแปลงแจ้งโรงงานน้ำตาลด่วนนะครับเพื่อหาทางกำจัด สำหรับ หญ้าแม่มดที่ระบาดอยู่ในช่วงระยะนี้นะครับแถบบริเวณ จังหวัดนครสวรรค์นะครับที่ ทำลายอ้อยไปแล้ว นับพันไร่นะครับสำหรับหญ้าแม่มดคือศัตรูร้ายที่ทำลายอ้อยนะครับหากพบเห็นนะครับ ก็ขอให้แจ้งโรงงานน้ำตาลเพื่อหา สาร ไปกำจัด วัชพืชชนิดนี้นะครับสำหรับหญ้าแม่มดนะครับคือวัชพืชที่ ต้องห้ามของหลายๆประเทศในแถบยุโรปและอเมริกานะครับ สำหรับถ้ามีเมล็ด หญ้าแม่มดติดไปกับสินค้าการเกษตรจะถูกแบนในทันทีนะครับสำหรับ ในการนี้นะครับในประเทศไทยก็ระบาดมา ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบนะครับที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ที่ระบาดในนาข้าวนะครับ จึงทำให้การส่งออกข้าวไทยนั้นนะครับ ประสบปัญหาในปีนั้นนะครับสำหรับในปีนี้นะครับก็เริ่มมาระบาดอีกนะครับในแถบจังหวัดนครสวรรค์ พบในแปลงปลูกอ้อยของเกษตรกร ชาวไร่อ้อยจังหวัดนครสวรรค์นะครับเสียหายยับนะครับแบกหนี้เป็นแสนนะครับขาดทุน เป็นแสนนะครับ ซึ่งตอนนี้รอ ยาจากกรมส่งเสริมการเกษตรและโรงงานน้ำตาลเพื่อมากำจัดนะครับสำหรับหญ้าชนิดนี้เป็นหญ้าที่ผิดกฎหมายนะครับใครมีไว้ในครอบครองถือว่าผิดกฎหมายนะครับต้องแจ้งให้กรมส่งเสริมการเกษตรและโรงงานน้ำตาล ได้รับทราบนะครับและหาทางกำจัดนะครับสำหรับหญ้า แม่มดนะครับวันนี้จึงมาแจ้งข่าวให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะครับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยให้ดูแลแปลงอ้อยของท่านนะครับดูว่าถ้ามีหญ้าแม่มดนะครับก็ขอให้แจ้งโรงงานน้ำตาลโดยด่วนนะครับสำหรับสารไกลโฟเซตนะครับกำจัดไม่ได้นะครับสำหรับหญ้าแม่มดมีขนขาวปกคลุม ทั่วทั้งลำต้นและใบนะครับดอกสีขาวและสีเหลืองนะครับ มี ดอกออกตามซอกใบนะครับสำหรับหญ้าแม่มดนะครับ เมื่องอกแล้วนะครับรากของหญ้าแม่มดจะแทงรากเข้าไปในรากอ้อยดูดซับน้ำเลี้ยงของอ้อยนะครับจนอ้อยแห้ง เฉาตายไปในที่สุดนะครับทำให้ อ้อยแคระแกนนะครับไม่สมบูรณ์และแห้งตายไปในที่สุดนะครับซึ่งเป็นมหันตภัยร้ายสำหรับแปลงอ้อยโดยอย่างแท้จริงนะครับสำหรับหญ้าแม่มด หากท่านพบเห็นนะครับ ก็ขอให้แจ้งโรงงานน้ำตาลเพื่อหาทางกำจัดนะครับสำหรับคลิปนี้มาแจ้งเตือน พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ